ขอบพระคุณฝ่าบาทที่เมตตา อืม แม่นางจากตระกูลลั่วลั่วยุนซางก้าวออกมาข้างหน้าเพื่อรับพระราชทานยศ ถ้าจะให้รางวัลล่ะก็ต้องเป็นตัวแทนของลั่วหยุนให้สิทำไมถึงได้เลือกข้าออกมากัน คำนับฝ่าบาททรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี ลั่วยุนซางบุตรสาวของตระกูลลั่วทั้งสง่างามและมีคุณธรรมมีนิสัยแข็งแกร่งและอดทนยามตระกูลตกยากลำบากนางได้ฝ่าฟันอุปสรรคและดูแลน้องชายมาได้ นางช่วยเหลือตระกูลลั่วที่กำลังตกยากลำบากน่าเป็นแบบอย่างให้สตรีในจักรวรรดิทินอยู่เป็นแบบอย่างที่ดี ข้าจะรับนางเข้ามาเป็นบุตรสาวบุญธรรมพระราชทานตำแหน่งองค์หญิงยงอันหวังว่าเจ้ากับยงเหงลูกสาวคนเดียวของข้าจะเป็นพี่น้องดีต่อกันรักษาจักรวรรดิทินอยู่ของเราให้สงบต่อไป ว่ายังไงนะ เออเออเออฝ่าบาทข้าน้อยรับรางวัลที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ไม่ไหวหรอก นี่มันเป็นพระราชโองการ เช่นนั้นข้าน้อยขอยอมรับเจ้าค่ะ พิธีมอบรับยศนี่คงจะจบลงแล้วสินะ จั่วฟานพ่อบ้านของตระกูลลั่วก้าวออกมาข้างหน้าเพื่อรับพระราชทานยศ สามหาวเมื่ออยู่ต่อหน้าฝ่าบาททำไมถึงยังไม่คุกเข่า เจ้าสิสามหาวฝ่าบาทไม่ได้ตำหนิข้าเลยและเจ้ายุ่งอะไรด้วยหรือว่าเจ้ายิ่งใหญ่กว่าจักรพรรดิล่ะ เออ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 ไม่ไม่ใช่นะฝ่าบาทไม่ใช่นะฝ่าบาท ลบไป เช่นนั้น จั่วฟานเหตุใดเจ้าถึงไม่ยอมคุกเข่าล่ะ ข้าขาไม่ค่อยจะดีน่าก็เลยคุกเข่าไม่ไหวหากต้องการเข้าเฝ้าฝ่าบาทท่านคงจะไม่บังคับให้พ่อบ้านของตระกูลที่จะสร้างโลกอันรุ่งโรจน์ไปกับท่านต้องยอมจำนนหรอกใช่ไหม เจ้าเพิ่งจะบอกพวกเราว่าคือตระกูลที่มีคุณธรรมและจะช่วยให้อาณาจักรนี้รุ่งเรืองถ้าเจ้าบังคับข้าด้วยเรื่องไร้สาระพวกนี้มันจะทำให้บรรพบุรุษของราชวงศ์จะกลายเป็นตัวตลกขายขี้หน้าไปทั่วอาณาจักรแน่นอน จั่วฟานเจ้าคุกเข่าหน่อยเถอะยังไงฝั่งนั้นก็เป็นจักรพรรดินะ เอาล่ะสมแล้วที่เป็นจั่วฟานพ่อบ้านของตระกูลลั่วสมคำเล่ำลือชื่อเสียงจริงๆเก่งมากก้าวมาข้างหน้าเพื่อรับพระราชทานยศ จั่วฟานพ่อบ้านของตระกูลลั่วมีทั้งความภักดีความกล้าหาญและมีสติปัญญาอันเฉียบแหลมในตอนที่ตระกูลลั่วตกยากลำบากก็มีความบามะบากหมางนั่นแหละที่ช่วยเหลือตระกูลอย่างสุดความสามารถนับเป็นคนที่สำคัญของจักรวรรดิโดยแท้ ข้าขอมอบรางวัลให้แก่จั่วฟานพ่อบ้านของตระกูลลั่วผู้เป็นพ่อบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้าเป็นรางวัลพิเศษข้าจะให้สิทธิ์ภายในจักรวรรดิทหารทั้งสามเหล่ากองทัพไม่ว่าเจ้าจะไปที่ไหนก็นับว่าข้าไปที่นั่นด้วย
ฮะ ฮะ ไม่ใช่ว่าตำแหน่งนี้เป็นแค่รองฝ่าบาท นี่ท่านคิดจะยกอาณาจักรให้ผู้อื่นเลยหรือ คนคนนี้ ดูเหมือนจะอยู่นิ่งไม่ไหวแล้วสินะ จึงอยากจะสร้างความวุ่นวาย ทำลายสถานการณ์โดยรวมซะแล้วสินะ
ข้าจะขอมอบเสื้อคลุมนี้ให้
พ่อบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้า
ฮะ คนที่ควรจะได้รับตำแหน่งพ่อบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใต้หล้าควรจะเป็นข้า ข้ายอมรับไม่ได้ ข้ายอมรับไม่ได้
เรียนท่านพ่อ นี่มันไม่ใช่ขนบธรรมเนียมของเรา โปรดถอนคำพูดด้วยเถิด ฟาบาโปรดถอนคำพูดด้วยเถิด
ฟาบาโปรดถอนคำพูดด้วยเถิดฟาบาโปรดถอนคำพูดด้วยเถิด
ฟาบาโปรดถอนคำพูดด้วยเถิด ฟาบาโปรดถอนคำพูดด้วยฟาบาโปรดถอนคำพูดด้วยโปรดถอนคำพูดด้วยเถิด
เถิด ฟาบาเถิด
นี่เป็นพระราชโองการทุกคนจงเงียบ
ฮะ จำนวนกรงเล็บเป็นสิ่งที่บอกสถานะตำแหน่งนั้นๆ ขาดแค่เพียงแค่ครึ่งกรงเล็บก็จะกลายเป็นมังกรทองห้ากรงเล็บซึ่งก็คือจักรพรรดิการมอบผู้คุมเช่นนี้ตามธรรมเนียมแล้วห้ามมีโดยเด็ดขาดถือว่าเป็นข้อห้ามเลยทีเดียวสถานะของจั่วฟานตอนนี้แม้อยู่ใต้จักรพรรดิแต่กลับอยู่เหนือกว่าเจ็ดตระกูลแม้แต่ข้าผู้เป็นองค์ชายราชทายาทก็เทียบกับเขาไม่ได้ท่านพ่อทำไมท่านถึงทำเช่นนี้
ตอนนี้จั่วฟานมีอำนาจสูงสุดแล้ว ต่อไปต้องยิ่งพยองมากขึ้นแน่ แล้วใครกันเล่าที่จะหาเรื่องเขาได้ พิธีมอบรับยศสำเร็จสิ้นลงแล้ว ขอให้ทุกคนออกไปจากพระราชวัง จั่วฟาน เจ้าตามข้ามา ข้ามาเล่นหมากล้อมที่นี่กับคุณชายซือใหม่อยู่บ่อยๆ เมื่ออยู่ที่นี่เราไม่แบ่งจักรพรรดิหรือราษฎร นั่งลงเถอะไม่ต้องเกรงใจ อะ จั่วฟาน ข้าได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามานาน การพบครั้งนี้นับว่าเป็นครั้งแรกเลยสินะ เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินชื่อของเจ้าเป็นเพราะองค์ชายสามของข้าเป็นผู้รายงาน ในตอนนั้นเขาบอกว่าตระกูลลั่วได้พ่อบ้านที่เก่งกาจคอยดูทำให้ข้าไม่ต้องกังวลใจ ข้าเองก็ไม่ได้จริงจังมากนัก คิดว่าจะค่อยๆฝึกอบรมตระกูลนี้อย่างช้าๆ แม้แต่ความสามารถของเจ้าข้าก็ไม่ได้สนใจเลย ข้าคิดว่าพ่อบ้านก็แค่ทำงานทำอาหารจัดบ้านให้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยก็เท่านั้น ผู้ที่โลกทัศน์ที่จำกัดจะมองไม่เห็นอนาคตถูกไหม
ความจริงแล้วก็นับว่าเราคบค้าสมาคมกันได้ ข้าเดาว่าในตอนแรกคงจะประเมินตระกูลลั่วกับจั่วฟานต่ำเกินไป ตอนนี้ก็เลยผ่อนคลายลงเล็กน้อย
แต่ว่าต่อมาในเมืองเฟิงหลิงตอนนั้นเจ้าได้สังหารผู้อาวุโสเจ็ดมันทำให้ข้าประหลาดใจมาก ในตอนนั้นข้าคิดอยู่เรื่องเดียวก็คือ เจ้าคืออัจฉริยะของจักรวรรดิเทียนอยู่โดยแท้ ผู้ที่เป็นมันสมองของสำนักหุบเขาโยหมิง เขาตายด้วยน้ำมือของเด็กหนุ่มนิรนามได้ยังไงกัน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าก็เริ่มสนใจในตัวเจ้า แต่เกรงว่าในตอนนั้นนอกจากข้าแล้ว คนอื่นอีกมากมายก็กำลังสนใจเจ้าอยู่
เดิมทีข้าคิดว่าจะจัดการทุกอย่างอย่างเงียบๆและค่อยพัฒนาตัวเองเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายต่อไป แต่ดันเกิดเรื่องกับหนิงเอ๋อก็เลยต้องลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับทุกคน จึงได้มีการสังหารผู้อาวุโสของสำนักหุบเขาอยู่หมิง และมันก็ยิ่งยุ่งเหยิงไปหมดทุกก้าว เมื่อคิดเช่นนี้แล้วข้าเองก็ไม่ได้สุขุมเยือกเย็นเสมอ บางครั้งก็หุนหลันพลันแล่นบ้าง แต่ยังไงซะข้าก็ชอบหุนหลันพลันแล่นนี้มาก เพราะมันนับว่าเป็นความเอาแต่ใจของชนชั้นแรงงาน มันตรงไปตรงมาดี
เจ้าไม่จำเป็นต้องเสียใจกับความผิดพลาดในอดีต ข้าเข้าใจ ผู้ที่มีความอดทนเช่นเจ้า ไม่มีทางสร้างศัตรูที่แข็งแกร่งได้เร็วขนาดนี้ แต่ทองคำมักจะส่องประกายเสมอ ทรายไม่สามารถบังความแวววาวของเพชรได้ แม้ว่าเจ้าจะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วนัก แต่ว่าแสงสว่างทองคำเช่นเจ้า มันแผ่วพราวเกินไป แสงของเจ้ามันทำให้ข้าตาแทบบอดเลยแน่ <laughs> ต่อมาหัวใจเปราะบางของข้าก็ได้สงบลงเล็กน้อย แต่ในเวลาไม่กี่เดือนข้าก็ได้รับรายงานว่าเจ้าเข้าไปสร้างความวุ่นวายในตำหนักฮั่วอยู่ พร้อมด้วยเรื่องเจ้าไปสังหารผู้อาวุโสสามของตระกูลใหญ่ ในตอนนั้นมันทำให้ข้ากลัวมาก ข้าต้องการสนับสนุนตระกูลลั่วเพื่อสร้างความสมดุลของกองทัพกำลังทุกฝ่าย แต่ทุกอย่างเกือบจะล้มเหลวเพราะเจ้า ตอนนั้นข้าคิดว่าข้าควรเลิกสนับสนุนพวกเจ้าดีไหม
โอ้ เช่นนั้นข้าจั่วฟานผู้นี้ต้องขออภัย นึกไม่ถึงเลยว่าความประมาทของข้าเกือบจะทำให้ความพยายามของฝ่าบาทไร้ประโยชน์ ช่างน่าละอายจริงๆ เจ้าจักรพรรดิเฒ่านี่ช่างไร้สาระซะจริง ทำเหมือนจะให้ใจข้ามา แต่ความจริงแล้วกำลังนอกเรื่องอยู่ ขอดูหน่อยซิว่าเจ้าจะแสดงยังไงต่อ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก ทุกอย่างมันก็ผ่านไปแล้ว แต่ว่าเป็นข้าเองนี่แหละที่พบว่าบุตรชายของข้าพูดถูกต้องแล้ว เจ้ามีความสามารถจริงๆ หากเจ้าไร้ความสามารถจะสร้างความวุ่นวายครั้งใหญ่โตนั้นได้ยังไงกัน ดังนั้นข้าก็เลยตัดสินใจให้จอมพลตูกูไปช่วยเหลือที่เมืองเฟิงหลินอย่างเร่งด่วน เจ้ารู้ไหมว่าเพราะอะไร ฝ่าบาททรงเมตตาตระกูลลั่วอย่างมาก ข้าจั่วฟานซาบซึ้งใจจริงๆ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ ข้าไม่ได้ทำเพื่อตระกูลลั่ว แต่ทำเพื่อปกป้องเจ้าต่างหาก
อุ๊ย ข้าจั่วฟานรู้สึกหวาดกลัว ดีใจ และละอายใจจริงๆ
ไม่มีอะไรต้องละอายหรอก แค่เจ้าแข็งแกร่งเช่นนี้ ข้าก็ซาบซึ้งใจแล้ว แต่ว่าต่อมาก็พิสูจน์ได้ว่าการส่งกองทัพไปช่วยเจ้า เป็นความคิดที่ถูกต้อง ฝีมือของเจ้าไม่เคยทำให้ข้าต้องผิดหวังเลย จั่วฟาน ที่ข้าเชิญเจ้ามาที่นี่ ยังมีอีกเรื่องที่อยากจะพูด
ฝ่าบาทบอกมาได้เลยขอรับ
เจ้าคิดว่าตำแหน่งเสนาบดีเหมาะกับเจ้าไหม
ฝ่าบาท ไม่ใช่ว่าจูเกอร์ชางเฟิงเป็นผู้บริหารจัดการจักรวรรดิอยู่แล้วหรอกเหรอ
ในบรรดาอัจฉริยะทั้งสามของจักรวรรดิเทียนอยู่ ผู้อาวุโสเจ็ดของสำนักหุบเขาโยหมิง เก่งกาจในเรื่องกลอุบาย ไม่สามารถออกมาแสดงตัวได้ แม้ว่าเลิงวูช้างจะมีพรสวรรค์ แต่เขานั้นจิตใจคับแคบขาดความกล้าหาญ ท่านเสนาบดีจูเกอร์ชางเฟิง คือคนที่เหมาะสมที่สุด เขาได้เลือกรับตำแหน่งเป็นสิบสิบปี และนำผลงานได้ดีเสมอมา แต่ว่าข้าแก่มากแล้ว ซึ่งก็คือหลังจากที่ข้าตายแล้ว ก็เหลือแต่คนชราไว้ช่วยราชการ จะปกครองคนรุ่นใหม่ได้ยังไง ข้าเกรงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่ข้าเท่านั้นที่ลำบากใจ แต่คนรุ่นใหม่เองก็คงยอมรับไม่ได้
ที่แท้เขาต้องการปูทางสำหรับจักรพรรดิคนใหม่ในอนาคต ซึ่งก็คือบุตรชายของเขานั่นเอง
จั่วฟาน ข้าเฝ้าดูเจ้ามาโดยตลอด ความสามารถของเจ้าไม่ด้อยไปกว่าจูเกอร์ชางเฟิงเลย บางทีอาจจะเหนือกว่าเสียเลยด้วยซ้ำ ข้าเชื่อว่าในอนาคตเจ้าต้องเป็นผู้นำสีเสาหลักที่ดีกว่าเขาแน่นอน ตำแหน่งเสนาบดีจะนำความผาสุกมาสู่จักรวรรดิเทียนอยู่ ข้าจึงมอบตำแหน่งพ่อบ้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแต่ละให้แก่เจ้า เพราะข้าอยากให้เจ้าช่วยบริหารจักรวรรดินี้ให้ดีขึ้น
เขาพูดด้วยความจริงใจ แต่ในใจกลับมีความเสแสร้ง ถ้าข้าคือคนในโชคชะตาจริง ไม่กลัวว่าข้าจะยึดจักรวรรดิมาเป็นของตัวเองหรือยังไง
ในเมื่อเจ้าพูดขนาดนี้ ข้าจะช่วยเจ้าเลือกเอง แต่ว่าฝ่าบาท ท่านคงน่าจะรู้อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ข้านั้นมีวิญญาณมังกรปัตตภีอยู่ในกาย ให้ข้ามาอยู่ในพระราชวัง ข้าจะไม่ทำให้ราชวงศ์อื่นๆ ต้องขุ่นเคืองงั้นหรือ <laughs> นี่จั่วฟาน สายโลหิตปัตตภีวิญญาณมังกร มีไว้เพื่อควบคุมภูเขา แม่น้ำบ้านเมือง และราษฎรของจักรวรรดิทินอยู่ให้สงบลง ไม่อย่างนั้นล่ะก็ข้าจะให้สำนักประตูสวรรค์ปกครองเมืองลั่วหลงทำไมกัน ไม่กลัวเหรอว่าพวกเขาจะยึดเอาวิญญาณมังกรปัตตภีไปเป็นของตน แล้วยึดครองจักรวรรดิ นอกจากนี้หวังผู้ชิงเทียนที่มีวิญญาณมังกรก็ได้อ้างว่าเป็นชะตาของสวรรค์ แต่สุดท้ายก็อยู่ในมือของเจ้ามิใช่เหรอ <laughs> โชคชะตางั้นเหรอ สุดท้ายโชคชะตาก็อยู่ในมือของเราทั้งนั้น หากคนรุ่นใหม่เป็นผู้อกตัญญู หยิ่งยโส ฟุ่มเฟือย และสุรุ่ยสุร่าย เราจะปกป้องสันติสุขของจักรวรรดิในระยะยาวได้อย่างไร หากคนรุ่นใหม่เข้มแข็งขยันในการงานราชการ รักษาราษฎร มีความเป็นธรรมบ้านเมืองก็จะสงบ ราษฎรก็จะปลอดภัยและรุ่งเรือง ดังนั้นโชคชะตาจึงไม่มีจริง ก็เหมือนกับเรื่องบังเอิญไม่เคยมีจริง ทุกอย่างล้วนแล้วมีแต่เหตุผลของมันไง จั่วฟาน ข้าเชื่อนะว่า หากเจ้าจะรับแค่ผลประโยชน์สบายๆ เจ้าจะคิดหนักขนาดนี้ทำไมกัน เจ้าคิดอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะ
ตาเฒ่านี่พูดถูกต้องแล้วจริงๆ